เออพูดเลยอะไรเลยไม่เล่น
ไม่
ไม่หรอก UFO UFO มาช่วยโลก จริงหรือ
อืม
จะมาช่วยเพื่ออะไร มันเป็นคำถาม
จะมาช่วย
มันเป็นคำถามที่แบบว่าโอ้รูปก้อนเมฆรูปผีอ๋อไม่ใช่
เออ อะไรวะเนี่ย
ไม่เคยเห็นข่าวอะก้อนเมฆที่ว่ามันเป็นกลมๆอ่ะแล้วแต่ ชาวตุรกีแตกตื่นพบเมฆประหลาดคล้าย UFO อ่ะไอ้ที่มันรูปกลมๆอะแต่ที่ไหนได้ไม่ใช่รูปผีอะ
อ๋อ
<laughs> มันคือรูปผี <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
แค่นี้ติดเหลืองแน่เลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ ส่วนตัว
อืม
พี่เชื่อว่ามีจริงแต่ไม่เชื่อว่ามันจะมาช่วยโลกหรือมันจะมาทำอะไรวะ UFO
ผมอ่ะไม่ได้ ยอมรับว่าแต่ก่อนเคยคิดว่ามีจริงแต่เดี๋ยวนี้คือผมไม่ค่อยได้ใส่ใจแล้วแต่ถ้ามาคิดดูผมว่ามันคงจะมาสำรวจเฉยๆแหละเราก็แค่เป็นหนึ่งใน ดวงดาวที่อยู่ใน เส้นทางการสำรวจของมัน
แล้วถ้าไอ้สามลำที่เขาบอกเขายิงตกเป็น
แค่นั้นเอง
UFO จริงแล้วเป็นยานเอเลี่ยนจริงๆอะ แล้วถ้าเกิดเราอยู่ๆไปยิงของเขาตกมั่วตัวเงี้ยแล้วเปิดสงครามมาทำไงวะ
ผมว่าถ้ามันมีความคิดที่สามารถ แบบทำยานสำรวจจักรวาลได้ผมก็คงคิดว่ามันคงไม่ได้มี ผมว่ามันก็ต้องมีความคิดบ้างแหละที่แบบเอ๊ะทำไมมนุษย์ถึงยิงเราตกนะเอ๊ะเออว่ะเราอยู่ดีเข้าไปในดาวเขาเออ มันก็ต้องมีความคิดบ้าง
หรือ คิดในเรื่องของหนังเลยนะ คิดในแบบพล็อตหนังเลยนะ
อ่า
แม่ง มาเอาทรัพยากร
ก็ เป็นไปได้
อ่า ใช่ไหม
มันจะมีคลิปหนึ่งคลิปหลุด ยอมรับว่าเราอ่ะดูเฉยๆเราไม่ได้เป็นคนคว้าว่ามันเป็นคลิปที่เหมือนถ่ายใกล้ๆกับดวงอาทิตย์ แล้วแบบ คือด้วยความ อวกาศเรามืดใช่ไหม
อืม
แต่
ใช่
ด้วยความมันเป็นดวงอาทิตย์มันก็จะมีแสงเรากลับกลายว่าเราเห็น เส้นดวงอาทิตย์อ่ะมันยิงเป็นเส้นตรงเข้าเหมือนท่อเข้าอะไรสักอย่าง
อ๋อ
แล้วก็ เหมือนพอเหมือนมันเก็บมันดูดหรือมันอะไรเสร็จอ่ะ มันก็พุ่งออกไปเลย
อ๋อ
ย้ำว่าพุ่ง ออกไป
เออเออเออเหมือนจะเคยเห็นอยู่
อ่า ใช่ซึ่ง
แต่ไอคลิปที่เราเห็นกันเนี่ยเอาตรงๆมันไม่อยากเชื่อเลย
เออก็ถูกแหละ
ไม่อยากเชื่อเหี้ยอะไรเลยพวกคลิปพวกอะไรแบบแม่ง
นี่
มัน แล้วมึงไป จับพลัดจับผลูอยู่ๆไปถ่ายได้ไงอ่ะ คลิป
อืม
ให้หาความจริงจากคลิปพี่ว่าไม่90ไม่100 100 ใน 1ที่ว่าจะเป็นของจริง แล้วยังหาคำตอบไม่ได้
อืม
หรืออาจจะหาคำตอบได้แต่
อืม
เราคิดกันไปไกลว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยไม่น่าใช่ไม่น่าจริงหรอก อะไรประมาณนี้
อืม อืม
แล้วอย่างหมอปลายถ่ายรูปติดถ่ายติด UFO อ่ะ <laughs> หมอปลายถ่ายติด UFO อ่ะก็เห็นว่า
อืมอืม
เดี๋ยวเอากูเอารูปอินเสิร์ตขึ้นให้ด้วย หมอปลาย
แต่จริง พูดตามตรง
ถ่าย ติดเอเลี่ยน <laughs> เดี๋ยวเอารูปอินเสิร์ตขึ้นให้ในคลิปแล้วกัน เอเลี่ยนประเภทไหนไม่รู้แต่ที่รู้มัน มันเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวส่งให้ดูในแชท มันเป็น
เออพี่ส่งด้วยดีกว่าผมจะได้เห็นภาพด้วย
แชทในดิสนะ
อ๋อโอเค
คือ ถ้าใครดูข่าว น่าจะรู้กันว่ามันคืออะไรที่ผมพูดถึงเนี่ยหมอปลายถ่ายติดเอเลี่ยนเนี่ย มันเป็นอย่างเงี้ย ดูดิ เอาอย่างนี้ผมไม่ได้จะอะไรหรอกนะแต่คุณคิดว่ามันใช่เหรอ มันใช่เหรอ
เย็นแป๊บนึงนะผมพูดหน่อย
เห็นว่าเห็นเอเลี่ยนไหมหมูเห็นเอเลี่ยนไหม
รวยอะไรครับเนี่ย เห็นแหละ
เห็นไหมมึงเห็นเอเลี่ยนไหมหมู
เชื่อไหมผมเห็นอันเนี้ยแล้วผมนึกถึงอันหนึ่งมันอย่างอันนั้นมันเป็นเอเลี่ยนแบบความผิดพลาดของกล้องใช่ไหมผมจะให้ดูอันหนึ่งจำไม่ จำชื่อไม่ได้ก่อน
เอเลี่ยนความผิดพลาดของกล้อง อันนี้ผมไม่ได้พูดนะน้องผมมันพูดนะผมไม่รู้ว่ามันจริงหรือเป็นเอเลี่ยนจริงหรือเปล่าผมไม่ได้ด่าไม่ได้วิจารณ์อะไรนะผมไม่ได้ด่าหรืออะไรนะ แต่สิ่งที่ผมเห็นก็ มันไม่ใช่อะครับ เอเลี่ยนสีม่วง เหรอครับ ไม่ใช่ผมไม่พูดอะไรมากดีกว่าเดี๋ยวโดนเล่น ผมไม่อยากพูดอะไรมากถ้าคุณเชื่อก็เรื่องของคุณแล้วแต่คุณ ผมไม่เชื่อ <laughs> ผมไม่เชื่อมันคือเอเลี่ยนผมยังมองไม่ออกเลยว่ามันเป็นเอเลี่ยนตรงไหน ก็ที่เห็นก็คือเนี่ย แสงสีม่วงว้าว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  ตกกระทบกับเลนส์กล้อง มันไม่ใช่เอเลี่ยนเลยครับ แต่แล้วแต่คนจะคิดเอาแล้วแต่คนจะคิด อาจจะเป็นเอเลี่ยนในสายตาเขาแต่ สายตากูมันไม่ใช่เอเลี่ยนนะเพื่อน
มันคืออะไรก็ไม่รู้
มันคือแสงที่ตกกระทบจากเลนส์กล้องเลยเกิดเป็นรูปร่างนั้น
อืม
อืม
แล้วก็บอกว่ามันคือเอเลี่ยน
ในมุมมองพี่นะพี่ไม่รู้นะแต่เขาบอกเป็นเอเลี่ยนพี่ก็ไม่รู้อ่ะ
อ่า
เออก็แล้วแต่เขาถ้าเอเลี่ยนเขาก็คือเอเลี่ยนเขาแต่ ไม่ใช่เอเลี่ยนกูอ่ะ
อืม ไอเนี่ย คือผมไม่มั่นใจว่าจะหาได้ไหมแต่มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งเลยที่แบบ เออ มันเป็นภาพ นึกทุกคนนึกภาพเป็น แท่ง ยาวๆแล้วมีลักษณะแบบเหมือนคีบ
แท่งยาวๆลักษณะเหมือนคีบ กูนึกไม่ออกเลยโหแท่งยาวๆนี่อะไร
คือตอนนี้อยากหาภาพประกอบให้มันจะเจอมันจะได้ส่งให้ทุกคนจะได้เก็ตแต่แบบ คือแบบตอนนั้นทุกคนเข้าใจว่าเฮ้ย คือแบบ คือตอนนั้นมันคือมันเป็นหนึ่งใน ถ้าคนเคยดูพวกแบบ ถ้าคนเคยเสพแบบพวกตำนานสัตว์ประหลาดอย่างผมอะจะทุกคนจะเคยเห็นตัวนี้แต่ คือ ทุกคนทุกคนที่แบบช่วงนั้นที่เสพอะมันจะเข้าใจว่าเฮ้ย สัตว์ประหลาดบินได้ สัตว์ตัวเนี้ยที่มันขนาดเล็กและบิน และดูเหมือนบินได้เนี่ยมันเป็นสัตว์ที่บินเร็วที่สุดในโลกความเป็นจริงไม่ใช่ฮะมันคือแมลงที่แบบคุณถ่ายด้วยแบบ อัตราต่อภาพ มันสูงอะ
อืม
นึกออกไหม
เออ
เฟรมอะอย่างถ้าเราพูดตามภาษาเกมเนี่ย ไอ FPS ของเรามันคือ อะไรนะ1 วิต่อหนึ่งภาพใช่ไหม
อ่าประมาณนั้น
อย่าง30อย่าง30อ่ะซึ่งมันเหมือนกันก็คืออันนั้นเหมือนเขาไปถ่าย ในตอนที่เขาใช้ APS ของ คือมันมีศัพท์ของกล้องแหละแต่จำไม่ได้ ก็คือมันถ่าย
อ่าฮะ
พอถ่ายเสร็จใช่ไหมด้วยความมันคือความเป็นจริงอะไอ้ที่แม่งดูเหมือนสัตว์ประหลาดไม่ใช่มันคือแมลง มันคือแมลงบินผ่าน แล้วด้วยความแต่แมลงพวกเนี้ยมันปีกเวลามันบินอะ
อ่า
มันจะมีความไวสูงอยู่แล้วแล้วด้วยความที่ไปถ่ายด้วยแบบเฟรมภาพสูงอ่ะมันเลยกลายเป็น คลื่นคลื่นแล้วมันเป็นตัวแท่ง
อ๋อ
ตัวจะ เออถ้าหา
เออ
นะถ้าหาเจอก่อนที่ตัดคลิปเสร็จเดี๋ยวผมจะส่งให้ทุกคนจะได้เก็ตว่าตัวมันเป็นยังไง อธิบายแล้วอธิบายแล้วดูเหี้ยมาก อืม
ในความเป็นจริงแล้วอ่ะ เอเลี่ยนอาจจะมีจริง นะ
อืม
คิดตามนะเอเลี่ยนอาจจะมีจริงแต่ และอีกมุมมองหนึ่ง ถ้าคนมองว่า ถ้าคนมองว่า เอเลี่ยนเนี่ยไม่มีจริงหรอกไอ้เหี้ยก็แค่ พวกมึงก็แค่คิดกันไปเอง
อืมดูหนังดูหนังมากเกินไป
ดูหนัง ดูหนังมากเกินไปพวกมึงอ่ะ แต่อยากจะถามจริงๆว่าแล้วเราเกิดมาได้ไงถ้า
อืม
อย่างนั้น
คือ ก็ถูกแหละเราไม่น่าจะเป็นสิ่งเดียวในจักรวาลนี้ที่
เออ
เออ มันต้องมีสักแบบดวงดาวหนึ่งที่แบบ มันต้องมีอยู่แล้วที่แบบสามารถ เป็นสิ่งมีชีวิตที่สามารถวิวัฒนาการตัวเองจนสามารถสู้กับ สิ่งที่ดาวตัวเองเป็นได้
มันไม่ใช่แค่เราที่เดียวหรอกที่
อืม
อยู่ในโลกใบนี้
ถ้าพูดตามความคิดผมโลกเราแค่ ดู เหมาะสำหรับ มันเรียกไง
การอยู่อาศัยอ่ะ
ใช่คือสภาพอากาศแรงโน้มถ่วงออกซิเจนมันเหมาะที่จะมีสักสิ่งมีชีวิตหนึ่งที่แบบ จะวิวัฒนาการตัวเองขึ้นมาได้
อืม
ถ้าคิดแต่จริง
อืม
แต่จริงท่านนึกถึงสมัยก่อน ที่จริงกว่าเราจะวิวัฒนาการตัวเองจนขนาดนี้ได้ก็นานอยู่นะ
ก็นานอยู่ตัว จะผ่านช่วงนั้นช่วงนี้มาได้ของพวกเรา
ก็ ของเรานานขนาดนี้ถ้าเรานึกถึงดาวอื่นแต่ดาวอื่นเราไม่ต้อง คือที่จริงอ่ะเราอาจจะเป็นสปีชีส์ที่เกิดช้ากว่าพวกเขาก็ได้
ก็ อาจจะใช่
เออ
ยังพูดไม่จบเกิดกับที่บอกว่าที่คนชอบพูดว่าอะไรนะ มึงอะไรนะไม่จริงหรอกเอเลี่ยนนะมึงดูหนังมากไปหรือเปล่า แล้วทำไมเราถึงเกิดมา คุณลองคิดตามผมนะ ถ้าเราเกิดมาได้ แล้วเขาจะเกิดมาไม่ได้หรอ ไดโนเสาร์เกิดมาได้ยังไง คนเกิดมาได้ยังไงลิงเกิดมาได้ยังไง ฟอสซิลที่เราเห็นกันนี่คืออะไร เอเลี่ยนสร้างขึ้น หรือยังไง
ครับแป๊บนึงนะพี่
เอเลี่ยนสร้างไดโนเสาร์ขึ้นมาแล้วทำลายทิ้งแล้วก็มาสร้างเราต่อ หรือยังไง
เดี๋ยวนะแป๊บนึงขอ stop ครับเชื่อไหม ลงพอดแคสต์นะไอ้เหี้ยกูว่าโดนแน่
ทำไม
ด่ามา
จะบ้าอะไรอะ
ไม่รู้กูคิดไว้ก่อนช่วงนี้ดราม่าเยอะ
โอ้ โอ้ มาด่าวงด่าบ้าอะไรไม่มีหรอก
เออก็ถูกแหละไอ้ส่วนผมเองยังมีความคิดอยู่ว่าเราไม่ใช่
เราไม่ใช่สิ่งเดียวบนจักรวาลนะ
คือเรา เรียกไงอะเราใช้คำนี้เราจะคุ้นเคยกับคำว่าเราเป็นสัตว์ที่มีสติปัญญา
ใช่เราเป็นสัตว์ที่มีสติปัญญาใช่
นึกออกปะ
ส่วนไอ้พวกในสภาก็ไม่รู้
ใน เออใช่เดี๋ยว
<laughs> อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ตอนแรกจะตอนคือตอนแรกจะไม่เสี่ยงอยู่แล้วพูดมาอย่างนี้เนี่ย
อ๋อไม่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 เสี่ยงไม่เสี่ยงไม่เสี่ยง
ก็คือแบบ เราคงไม่ใช่สิ่งมีชีวิตคน สิ่งเดียวที่แบบอยู่ใน กาแล็กซี่เนี้ย
ใช่
อย่างนั้นไม่ได้เหงามากนะพูดตามตรง
ใช่มันก็จะเหงาหน่อย ขนาดคนในกาแล็กซี่เดียวกันยังฆ่ากันเองเลย
อืม
แล้ว เนี่ยคิดกันยังไงคิดว่าไง มีจริงไหม เอเลี่ยนมีจริงไหม หรือที่เห็นกันนี่คือ แค่ภาพลวงตาหรือ อาจจะมีจริงแต่ เราไม่รู้เพราะเขาไม่ให้เราเห็น หรืออีกหรือหนึ่งแม่งมีหลายหรือเหลือเกินไอ้เหี้ย
หรือ
พูดได้หลายอย่างพูดวันนี้ก็พูดไม่จบหรอกถ้าพูดถึงเอเลี่ยน
อืม
จากแกพูดตั้งนานแล้วเห็นข่าวมาตั้งนานแล้วว่า ยิง UFO ตก3ลำ ที่ ต่างประเทศอะไรจำไม่ได้ที่ไหนดูข่าวอยู่ไม่แต่ว่าไม่อยากเปิดข่าวเดี๋ยว ติดลิขสิทธิ์
อืม แต่ไอเนี่ยคือแบบ ไม่รู้นะแต่ด้วยความที่ช่วงนี้อเมริกา ก็ไม่ถูกกับจีนไม่ถูกกับรัสเซียคือมึงจะทำ fake news มาขู่กันหรือเปล่า เพราะว่ายุคเนี้ยเทคโนโลยีเป็นอะไรที่แบบ มันสู้ได้
ใช่
ยิ่งฝ่ายในฝ่ายหนึ่งแบบมีเทคโนโลยีสูงก็นั่นแหละหวานหวานหมูเลย
หรือมันอาจจะเป็นของบนโลกนั่นแหละแต่ผิดพลาดหลุดไปเลยปล่อยข่าวว่าเป็น
อืม
UFO อย่างนี้หรือเปล่า
อันนี้นี่เดี๋ยว คือโลกเราในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองเคย เรียกไง เยอรมันเนี่ยเคยจะทำ สิ่งที่คล้ายๆ UFO อยู่เดี๋ยวหารูปให้
หารูปให้อีกคุณต้องมานั่งอินเสิร์ตอีก
ดึงดึงผมมามันก็ต้อง insert เยอะหน่อย
ฝากลูกก่อน
แป๊บนึงนะหมู
เจอ insert แล้ว
อ่ามาต่อกันอีกรอบหนึ่งเมื่อกี้ ไปดูลูกมา ไหนส่งมาดิ ไม่คิดถึงไหนอินเสิร์ตที่ว่า
แล้วลงไป ก็ ผม พูดถึงว่า ในสมัยก่อนก็มีการคิดค้นสิ่งที่คล้ายๆ
อ่า
จานบิน
เออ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 
โอเค ซึ่งสำหรับใครที่เป็นแฟน เรื่องไงนี่แฟนๆสงครามโลกก็เราจะรู้จักมันเป็นอย่างดีเอาเฮีย error ชิบหายละ
ส่งอะไรให้กูดูเนี่ย เอ็กส่งอะไรให้พี่ดูเนี่ย
เฮีย error โทษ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 
งงเลยอยู่ๆส่งมา
<laughs>
อะไรวะ
เหยียดแม่ error ไอ้ซ่า
ไหนส่งมายังเสร็จมายัง รออินเสิร์ตอยู่
คุยเรื่องอื่นก่อนนะ
ฮะ
แป๊บนึง
ไม่ตามความคิดผมนะผม มองว่าข่าวเนี่ย ที่ส่งมาเนี่ย มี2ประเด็น ไม่ UFO ก็สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นเนี่ย วิทยาการอาจจะหลุด ออกไปจากแลบแล้วทำให้ ไปอยู่อย่างนั้นเพราะ UFO มันไม่ได้แปลว่าเอเลี่ยนเสมอไปนะ มันแปลว่าสิ่งที่ไม่สามารถ รู้ได้อะไรนะที่เขาพูดกันอะสิ่งที่ไม่สามารถรู้ได้ว่ามันคืออะไรกันแน่ใช่ไหม
อืม ใช่
เราอาจจะไม่เราอาจจะเป็นเอเลี่ยนหรืออาจจะไม่ใช่ แต่ ข่าวบางสำนักก็บอกว่าเนี่ยยืนยันแล้วไม่ใช่เอเลี่ยนหรืออะไรเนี่ย ไม่ใช่มนุษย์ต่างดาวสหรัฐย้ำเนี่ยอาจจะเป็นอันนี้ก็ได้อาจจะใช่อย่างที่เขาพูด หรืออาจจะไม่ใช่ ทางเราไม่รู้ทางผมไม่รู้ แต่ที่รู้ๆคือ ถ้าเกิดมันปีขึ้นจริงๆเราจะทำยังไงดี เราจะเอาตัวรอดยังไง
อ่า
ถ้าเขามาดีก็ไปอย่างแต่ถ้าเขา
โอเค ส่ง
มายึดโลก
ส่ง ส่งมาให้เรียบร้อย
นี่ภาพอินเสิร์ตเดี๋ยวขึ้นให้ดูในคลิปแล้วกัน
ก็จะอธิบายก่อนว่าในรูปนี้คืออะไรซึ่งทุกคนดูจากรูปแล้วอาจจะเถียงเฮ้ยนี่มันรูปปลอมทำขึ้นแน่ จะพูดตามตรงเลยเพราะว่านี่คือสิ่ง คือ มันคือแบบแปลนของสิ่งที่ดูคล้ายๆ จานบิน ในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองเป็นแบบพิมพ์ที่มาจากเยอรมัน ในช่วงแพ้สงครามที่
อ่ะ
จำไม่ได้ว่าฝ่ายไหนยึดได้ก็ไปยึด
อ่ะ
เนี่ยคือสิ่งที่ ไม่รู้สิแต่ผมเคย คือคิดว่าทุกคนเคยมันต้องมีสักคนที่เคยพยายามทำจานบินอันนี้แล้วผมเชื่อว่าไอ้คนที่ได้แบบแปลนไปมันต้องแอบทำอยู่
แล้วทำซะเป็น UFO นะเหี้ยเป็นยานบินอวกาศเลยนะ ไอ้เหี้ยแล้วรูปนี้ที่มึงส่งมาออกได้ไหมเนี่ย
ฮะทำไมอ่ะ
อ่ะเปล่า
ฮะ
สงสัยเฉยมันออก
อะไรนะ
YouTube ได้ไหมเนี่ย
ทำไมอ่ะทำไมออกไม่ได้
รูปมันเตี้ยหลาเลยเนี่ย
รูปมันทำไมนะ
รูปขึ้นหลาเลยเนี่ย
รูปอะไรขึ้นหลา
เดี๋ยวจะเบลอภาพไปให้แล้วกัน
อะไรวะตกใจหมด อยู่ที่บอกขึ้น YouTube ได้ไหม
รูปไอเยอรมันเนี่ยขึ้นได้ไหม
อ๋อ เยอรมันขึ้นได้ไหมอันนั้นมันเป็นสัญลักษณ์กางเขนเหล็กลงได้แต่ถ้าเป็นสัญลักษณ์สวัสดิกะลงไม่ได้
อ๋อ
เพราะว่ากางเขนเหล็กอันเนี้ยยังมีใช้อยู่
อ๋อ
ก็ลงได้ก็
ไม่รู้อ่ะกลัวช่องบินไม่ใช่หรอก
อย่างมากสุดช่องพี่โดนแบนในเยอรมันแน่
ไม่เป็นไรกูคงไม่มีคนเยอรมันมาดูกูหรอก
ๆเออสักพักมี
กูก็คงคุยกับเขาไม่รู้เรื่องอ่ะ
เออแบบ แปลว่าอะไรอะ
อ๋อไม่รู้ ไม่รู้อะไรคุยเหี้ยอะไรก็ไม่รู้เรื่องเลย
อืม ก็ ถามว่าทำไมเอาสิ่งนี้มาก็ แค่ตอนด้วยความที่เราเป็นยอมรับว่าเราเป็นคนชอบสงครามโลกแล้วเราเคยดูเนี่ยเรา เห็นแล้วเราแค่รู้สึกว่าแบบ
ใช่ปะวะ
เออคือเฮ้ย คือ แบบโลกเราเคย พยายามจะทำสิ่งนี้มาก่อน
แล้วถ้าทำอีกรอบจะเป็นอะไรไป
ใช่เออ
อ้าว ใครจะรู้ไอ้ที่มันยิงตกอาจจะเป็นของของมันเองครับโม้ข่าวไปอย่างนั้นก็ได้แล้วอยู่ๆคนก็มาจับตามอง
ความเป็นจริงของตัวเองแหละแต่แค่แบบ มันเป็นข้อมูลลับไม่สามารถเปิดเผยได้
เอออาจจะเป็นอะไรอย่างนั้นเปล่า
สุดท้ายไม่ติดต่อเงียบกริบเฮ้ยของกูนี่หว่าต่อยแม่งเลยกบขาว
เออ เออกบข่าวอย่างนี้เปล่าอะไรอย่างนี้เปล่าไม่มีใครรู้
ปีศาจ จะ
ขนาดเซอร์ไอแซคนิวตันยังตอบไม่ได้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเกี่ยวอะไร
อ้าวไม่เกี่ยวอ๋อตายไปแล้วดีกว่าเชี่ย
ไม่เกี่ยว เขาตายแล้วเขาคิดแค่จะดีสัมพันธภาพเกี่ยวอะไรวันนี้
อ๋อ อย่างที่ นักวิทยาศาสตร์บอก จินตนาการสำคัญกว่าความรู้สำหรับวันนี้
อืม
ขอจบเรื่อง UFO ไว้เพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย
ครับผม เป็นยังไงเป็นยังไง เป็นยังไง
เฮ้ย เหนื่อย
เหนื่อยดีเหนื่อย
แล้วแล้ว แล้วสรุปว่ามีจริงไหม มีจริงไหม
อะไร
UFO มีจริงไหม
มัน ไอที่ผมส่งให้ใช่ไหม
ไม่ UFO ที่กูพูดถึงเนี่ยมีจริงไหม
ผม ถามว่ามีจริงไหม ผม มันก้ำกึ่งอะ
อ๋ออ๋อแล้วไอ้ วันนั้นที่ว่ากูไปบ้านอ่ะวันอาทิตย์อ่ะเออแล้วมึงกับแฟนมึงนี่มีจริงไหม
นะอะไรนะ
อ่ะไม่ใช่เหรอ
<laughs> เดี๋ยว
คุณเรื่องเดียวกันเหรอ
เดี๋ยว เดี๋ยว
ไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวขออีกทีพี่พูดว่าอะไรนะ
ป่าไม่มีอะไรไม่มีอะไร